มีใครเคยดูการ์ตูนโทโทโร่บ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กกัน ตัวเค้กจะทำสีน้ำตาลนะคะ ก็จะบีบสีน้ำตาลให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ใช้ไม้จิ้มฟันมากรีดเป็นลาย ขอบด้านล่างและด้านบนจะบีบด้วยหญ้าสีเขียว วางตกแต่งด้วยโมเดลโทโทโร่ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ปักป้ายต้นไม้ ตกแต่งด้วยขนม ตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ ปักป้าย Happy Birthday แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะมาแต่งเค้กการ์ตูนพาวเพทโทกันค่ะ ตัวเค้กจะทำสีน้ำเงินนะคะ ก็จะบีบสีน้ำเงินให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างและด้านบนจะบีบด้วยสีแดง แปะโลโก้ด้วยกระดาษทานได้ วางตกแต่งด้วยโมเดล ปักป้าย Happy Birthday แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย มีใครเคยดูการ์ตูน Peppa Pig บ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กกัน ตัวเค้กจะทำสีชมพูนะคะ ก็จะบีบสีชมพูให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างและด้านบนจะบีบด้วยหญ้า ด้านบนจะบีบหญ้าให้เต็มเลยนะ แปะโลโก้ด้วยกระดาษทานได้ วางโมเดลตกแต่ง ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ปักป้าย Happy Birthday ปักป้ายก้อนเมฆ จุดครีมสีขาวตกแต่งอีกหน่อย ตกแต่งด้วยขนมมาร์ชเมลโล่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย มีใครเคยดูเรื่อง Monster University บ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กกัน ตัวเค้กจะทำสีฟ้านะคะ ก็จะบีบสีฟ้าให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างและด้านบนจะบีบด้วยสีม่วง ปักรูปซัลลี่กับไม้ลงไป ทำจากกระดาษทานได้นะ แปะขอบด้วยประตู ปักป้าย Happy Birthday ตกแต่งด้วยขนมมาร์ชเมลโล่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ มีใครชอบตัวการ์ตูนหมีพูห์บ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กกัน ตัวเค้กเบลจะทำสีน้ำตาลนะคะ ก็จะบีบสีน้ำตาลขอบข้างค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ด้านบนเบลจะบีบด้วยสีเหลือง จากนั้นก็ปาดให้เรียบ ขอบด้านล่างจะบีบด้วยสีน้ำตาลอีกหน่อย จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันค่อยๆเกลี่ยขึ้นมา วางโมเดลลงไป ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ป้าย Happy Birthday ปักป้ายลูกโป่ง ขอเติมต้นไม้อีกหน่อย ตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะมาแต่งเค้ก Little Twin กันค่ะ ตัวเค้กเบลจะทำสามสีนะคะ จะบีบด้วยสีฟ้า สีเหลือง และสีชมพูค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านบนจะจุดด้วยสามสี วางโมเดล Little Twin ลงไป ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ปักป้ายพระจันทร์ตกแต่ง ตกแต่งด้วยป้ายดาวและก้อนเมฆ จุดครีมสีขาวตกแต่งอีกหน่อย ตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ จุดก้อนเมฆตกแต่ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะมาแต่งเค้กรถแม็กควีนกันค่ะ ตัวเค้กเบลจะทำสีฟ้านะคะ ก็จะบีบสีฟ้าให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างจะติดด้วยลายตาราง ทำจากกระดาษทานได้นะ แปะโลโก้ด้านหน้า วางโมเดลลงไปเลย ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ จุดครีมสีขาวตกแต่ง ปักป้าย Happy Birthday ปักป้ายธงลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ มีใครเคยเล่นเกมมาริโอบ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กกัน ตัวเค้กเบลจะทำสีฟ้านะคะ ก็จะบีบสีฟ้าให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างและด้านบนจะบีบด้วยสีเหลือง แปะโลโก้ด้วยกระดาษทานได้ แปะดอกไม้ลงไป วางตกแต่งด้วยโมเดลมาริโอ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ปักของตกแต่งในเกม ปักป้าย Happy Birthday ปักป้ายดาวลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ มีใครชอบดูการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่บ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กกัน ตัวเค้กเบลจะทำสีเหลืองนะคะ ก็จะบีบสีเหลืองให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย แปะโลโก้ด้วยกระดาษทานได้ วางโมเดลสไปซ์ลงไป ตามด้วยทอม เจอรี่ ปักตกแต่งด้วยชีส บีบครีมสีขาวตกแต่ง ปักป้าย Happy Birthday ปักป้ายก้อนเมฆอีกหน่อย โรยตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลทานได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะมาแต่งเค้กช้างดัมโบ้กันค่ะ ตัวเค้กเบลจะทำสีขาวนะคะ ก็จะบีบครีมสีขาวให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างเบลจะบีบด้วยสามสีค่ะ สีฟ้าเหลืองแดงค่ะ จากนั้นก็ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยขึ้นมา ด้านบนเบลจะบีบด้วยครีมสีฟ้า จากนั้นใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ย วางตกแต่งด้วยโมเดลช้างดัมโบ้ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ปักป้ายลูกโป่ง ปักป้าย Happy Birthday ตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ โรยตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลทานได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะมาแต่งเค้กกระเป๋ากันค่ะ ตัวเค้กเบลจะทำสีขาวนะคะ ก็จะบีบครีมสีขาวให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างจะบีบด้วยสีชมพู จากนั้นใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยขึ้นมา วางตกแต่งด้วยโมเดลกระเป๋า ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ตกแต่งด้วยมงกุฎ ตกแต่งด้วยป้ายสีชมพู ปักป้าย Happy Birthday ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลทานได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ มีใครชอบดูการ์ตูนวีแบแบบ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กกัน ตัวเค้กเบลจะทำสีฟ้านะคะ ก็จะบีบสีฟ้าให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นจะใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยค่ะ ตัวนี้เบลจะไม่เกลี่ยให้เรียบมากนะคะ จากนั้นจุดหญ้าด้านล่างค่ะ แปะโลโก้ด้วยกระดาษทานได้ ปักตัวสามหมีลงไป จุดหญ้าตกแต่ง ปักป้าย Happy Birthday ปักต้นไม้ บีบครีมสีขาวตกแต่ง ตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ